สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ อัน ข้าวเหนียวบักม่วง <laughs> มาเปลี่ยนบรรยากาศตอนนั้นทุ่มนึงแล้วค่ะ ตอนนี้ อันกินข้าวไปตั้งแต่ตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามก็เลยรู้สึกหิวนิดหน่อย แต่ว่าไปตลาดแล้วก็ซื้อข้าวเหนียวบักม่วงมาไว้ ว่าสิเอาไว้กินมื้อหลังอะค่ะ ว่าสิเอาไว้กินมื้ออื่น หิวค่ะ หิว ก็เลย มาได้ข้าวเหนียวบักม่วงตอน ประมาณทุ่มนึงเนี่ยค่ะ กินแล้วอีกชั่วโมงสองชั่วโมงก็นอน มันคือสิบ่จ่อยแล้วล่ะค่ะ <laughs> มากินนำกันค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศ กินตั้งแต่อันของเผ็ดๆหลายเนาะ ลองมากินอัน มากินของหวานเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งค่ะ เพื่อนๆ กับคิดอยากค่ะ เห็นบักม่วงช่วงนี้บักม่วงมันถูกค่ะ อันข้าวเหนียว ข้าวเหนียวซื้อแยกค่ะ ข้าวเหนียวมูน สามสิบบาท ข้าวเหนียวบ่ค่อยมักปานใดดอกค่ะ บักม่วงหลายกว่าข้าว หน้านี้บักม่วงมันถูกเนาะค่ะเนาะ โลละสี่สิบบาท แต่กี้โลเจ็ดสิบแปดสิบ เดี๋ยวนี้โลละสี่สิบบาทนึง โลนึงได้ตั้งว่าสามหน่วยค่ะ ซื้อซื้อแยกซื้อแบบบ่ได้ซื้อเป็นชุด ซื้อเป็นชุดแล้ว นับว่ามันแพง นับก็เลยซื้อแบบว่าบักม่วงมาเป็นกิโลแล้วก็ซื้อข้าวมาเอาค่ะ บ่มีผู้ใดอยู่บ้าน เพิ่นบ่ทันได้กลับบ้าน <laughs> เจ้าของก็วนกิน เปิดตู้เย็นพ้ออิหยังก็วนกินอยู่นี่ล่ะ ว่าสิเอาว่าเอาไว้จะกินมื้ออื่นพะนะว่า เห็นวนไปวนมา เอ้าข้าวเหนียวบักม่วงนี่ละ ค่ำก็ค่ำซั้นดอก มันหน้าบักม่วงเนาะ บักม่วงหวานดีดี ข้าวเหนียวก็แซ่บอยู่ เพิ่นหมุนแซ่บอยู่ มาเด้อค่ะ มาอ้วนนำกัน <laughs> เว้ากันกับพี่สาว ว่าสิลดความอ้วน พี่สาวว่าก็กินช่วงบ่ายเที่ยเดียวตอนเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังแล้วก็แล้วบ่ต้องกินอิหยังอีก พี่สาวว่า ก็เลยว่าจ้าซั่นดอก จะเบิ่งเด้อมื้อนี้ลงคลิปกินข้าวเหนียวบักม่วงเลาสิว่าจั่งใด พี่สาวพี่จินสมพร ตั้งแต่กี้ว่าว่าสิลดแข่งกันกับเรา แต่เราก็ลดอยู่เด้ แล้วว่าตอนนี้เราอั่น ยังหกอ่ะอิหยังก็หกสิบเอ็ดเจ้าของน่ะยังหกสิบห้าคือเก่าอยู่เราลงอยู่ เดี๋ยวเราเห็นคลิปกินข้าวเหนียวบักม่วงแล้วก็สิฮ้องจากเลยล่ะ <laughs> โดนๆกินเที่ยนึงก็แซ่บอยู่นะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะมาอ้วนนำกัน ข้าวเหนียวบักม่วงกับมันหน้าบักม่วงเนาะ ไปเห็นมันก็เป็นตาแซ่บดี เอ้าก็เลยจัดมาเลย มันก็อิ่มง่ายจุกง่ายเนาะข้าวเหนียวเนาะมันคือข้าวเหนียวธรรมดาเฮานี่ล่ะ เอ้า กินอ้างเพื่อนๆแล้วก็ให้เพื่อนๆอยาก อันคันผู้ใดอัน เห็นอยากกินอัน น้ำนับกับไปจัดเด้อค่ะเด้อจัดโลดโดนๆกินเที่ยนึงมันบ่อ้วนหรอกค่ะ <laughs> นับไปคิดจังซั่นล่ะค่ะโดนๆกินเที่ยนึงก็สิบ่อ้วนดอกนับก็เลยจัดซะเลย เดี๋ยวอัน ขออนุญาตไปกินต่อหลังไมค์เด้อค่ะเพราะว่ากันกินคันกินซ่าก็สิเสียเวลาเพื่อนๆมันสิโดนกันกินเร็วก็จุกค่ะเพราะว่ามันมันข้าวเหนียวเนาะค่ะ ค่ะคันซั่นก็ส่ำนี้เนาะค่ะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังแรงใจนับก็สิให้กำลังแรงใจเพื่อนๆคือกันเด้อจ้าสิไปเยี่ยมไปยามทุกคนนั่นล่ะจ้า สวัสดีค่ะอย่าทิ้งกันเด้อค่ะ